และนี่ก็คือเขาหลัก vlog ของเรา
พร้อมไหมครับ
พร้อม
แต่ตอนนี้เรา
หิวข้าว
ไปค่ะ ไปฮะ
นี่คือการกินแบบยูทูบเบอร์ โอเคมากินข้าวไปก่อน วันนี้เป้าหมายเราจบอยู่ที่
พังงา
เจ้าอย่างเลย งั้นเดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อ Let's go และนี่คือบรรยากาศการเดินทางของทริปเขาหลักของเรา ชุ่มฉ่ำ
รถติด
แค่มีเธอ
ข้างๆใน
แค่มีดูท้องฟ้า กับคลื่นทะเลด้วยกันนั่งมองดูแสงจันทร์ค่อยๆเลือนหายแค่มีเธออยู่ข้าง
เอา เสียงที่เธอหายใจ
นึกว่าเสียงที่เธอให้ไป นี้เวลา6 นาฬิกา 18 นาฬิกา
เอา6 นาฬิกา 18 นาฬิกาคืออะไร
อยู่ที่อำเภอเหนือคลองหิวมากก็เลย หาอะไรกินก่อน นี่เรามาแวะที่ร้านนี้ ไก่ย่างเนื้อทอง เจ้าเด็ดเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน บาย
อันนี้คือหนังไก่จุยซี่จุยซี่ เขาสัญลักษณ์เป็นรูปอะไรครับ
เขา ตะปู ตอนนี้เราก็มาถึงพังงาโรงแรมที่พักของเราแล้วเราเดินทางกันตั้งแต่บ่ายโมงเนาะออกจากหาดใหญ่
ใช่ค่ะ
ใช้เวลาประมาณ7ชั่วโมงด้วยระยะทาง300กิโลเรียกว่าใช้เวลาบนถนนเยอะทีเดียววันนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวคืนนี้เรารีบไปพักผ่อนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องมีนัดออกไปแต่เช้า เพื่อไปทำอะไรครับ
ไปเล่นเซิร์ฟ
งั้นเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ โอเค
อะไรคือการไม่ตั้งนาฬิกาปลุกคะ
ตั้งแล้วเดี๋ยวนอนสบาย เมื่อคืนหลับลึกแบบไม่รู้สึกตัว
เดินทางไกล โอเค กิจกรรมวันนี้นะคะก็คือเดี๋ยวเราจะไปล่องแพไม้ไผ่จบกิจกรรมล่องแพไม้ไผ่ช่วงเช้าเนี่ยบ่ายเราจะไปเรียนเซิร์ฟซึ่งตื่นเต้นมากตื่นเต้นไหม
เต้น
ตื่นเต้นโอเคเดี๋ยวไปล่องแพไม้ไผ่กันก่อนเดี๋ยวถึงแล้วว่ากันใหม่อีกที
หลังจากออกมาประมาณชั่วโมงหนึ่งขับรถเลาะเลี้ยวตามภูเขาในสุดเราก็มาถึงล่องแพไม้ไผ่วังเคียงคู่โกมลเนาะใช่ไหมที่คือโกมลงั้นเดี๋ยวตอนนี้เรารอเขาเรียกเราไปดูกันว่ามันจะสนุกขนาดไหน
ไปกัน
แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับจุดล่องแพของเราจัดเตรียมแพที่เรา จะไปล่องกันวันนี้ บรรยากาศนะ เว้ย
มันไม่ตกนะคะกลางคืนเนี่ยงูอ่ะจะอยู่ในน้ำ
ไม่ใช่กลางคืนงูลงมากินปลาในน้ำ
ก็ใช่ไงอยู่ในน้ำไง
โอเค กลางวันก็นอนอยู่บนต้นไม้แทนนะฮะ
อะไรอย่างนี้
บรรยากาศดีมาก
แสดงว่า เราไม่ควรเล่นน้ำเพราะงูอาจจะอยู่ในน้ำ
ดูข้างหลังแล้วสิ บรรยากาศนี่
แสงตกกระทบเนาะ
ใช่
ดีเลย
เหมือนอยู่ในป่าอเมซอน จบไปแล้วนะครับ <laughs> สำหรับการล่องแพที่วังเคียงคู่จริงระยะทางก็ไม่ได้ไกลมากเนาะ
มันน้อยไปอ่ะคือความตั้งใจเราคิดว่าแบบมันจะแบบเยอะกว่านี้นี่มันกี่นาทีอะ10
เอาจริงๆ
นาทีปะ15 นาทีอะมันจะถามว่าบรรยากาศดีไหมก็โอเคค่ะ
ใช่แต่ถ้าใครที่แบบติดบรรยากาศของพายคายักแบบโอ้ adventure แล้วแบบใช้เวลานานๆบรรยากาศดีๆ เหนื่อยสนุกนี่น่าจะแบบ
สตูล
ไปสตูลน่าจะดีกว่าผมว่า น่าจะแบบ มันกว่านี้เยอะเนาะน่าจะหายอยากอะตอนนี้แบบเหมือนอัดอัน โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ต่อไป
เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ไหน
อุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลู่เรามีภารกิจที่ต้องไปทำที่นั่น
แค่หาตัวสแตมป์
<laughs> แล้วเดี๋ยวเรา
แล้วก็ไปกินไอติมเนาะไอติมอะไรอ่ะ
ร้านกาลังนะเนี่ยเขาบอกร้านกาลัง
เขาบอกอร่อยก็
เป็น homemade น่าจะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ
ไม่ต้องเหยียบ
ใช่
นี่
อุทยานแห่งชาติ
ลำลูก
เขาหลักลำลูไป
คนละ20 บาทนะคะแล้วก็
ถูกมากค่าเข้า
รถ4 ล้อ30 บาทก็เบ็ดเสร็จเราสองคนไปไอ้สิ
อุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลู สวยมากๆแดดแรงนะครับแต่ว่า
ลมอ่ะมันมีลมเย็น
ลมมันเย็นมากข้างบนก็คือเป็นภูเขา
ด้วยความที่ตรงนี้มันเป็นป่า
ส่วนด้านหน้าก็คือทะเล สวยก็ถ้าใครผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมแวะกันมานะครับ แนะนำ ตอนนี้เรามาที่ไหนคะ
คาเฟ่กาลัง คาเฟ่เขาบอกว่า ไอศครีม homemade อร่อย เราก็เลยมาลองชิมกัน
อันนี้ coconut milk
ก็คือนมมะพร้าวอร่อยอ่ะ
มันละมุน
มันหวานหวานอ่ะ
อร่อย
นี่อะไร
banana almond อะไรสักอย่างนึงนี่แหละ
อืม อืม
กล้วยหอมเลย
กล้วยหอมขอบคุณค่ะ คือแบบเหมือนเค้กกล้วยหอมอ่ะเหมือนเค้กกล้วยหอม
มีรสต้มยำกุ้งด้วยนะลองไหม
พูดจริงไหมไม่เอา
ที่นี่คือ Memory Beach Bar
Memory Beach Bar ที่เราจะมาเล่นเซิร์ฟกัน ถ้าเราทำได้แล้วก็มันทัชใจ
ทัดใจ
<laughs> เราก็จะมาต่อกัน
เลยเราจะล้มจนล้มเลิกไปเลย
ไอ้ไม่ไหว
เป็นไงบ้างคะ เท่าที่ได้ลองนะคะลองดูค่ะ โยคะเออค่ะโอ้โหสุดยอดเลยค่ะ ตื่นเต้นไหม
เต้นมากเลย คือไม่รู้เมื่อกี้จำไม่ได้แล้วนะว่าตอนยกตอนลากตอน
ไปไหนครับชานี
Surf again
ตั้งแต่เช้าเลยเราแต่เดี๋ยวค่อยกลับมาทำกิจกรรมแถวนี้ต่อพร้อมไหม
ไม่ค่อยพร้อมหรอกแต่ว่าป๊าอยากให้เล่น
เช้านี้ อากาศดีๆครับตอนเช้าฝนกำลังจะตกออกมาปั่นจักรยานเล่นๆกันสักหน่อย
ไหนๆมาแล้วเนาะ
บอกว่าไปเลียบหาดได้เดี๋ยวเราปั่นจักรยานไปเที่ยวกันวันนี้ตอนเช้า ทำอะไรคะ
วันนี้พาย SUP board พร้อมมากพร้อมด้วยหมวกเพราะว่าเราเล่นตอนแบบเที่ยงไง
เล่นเป็นแล้วใช่ไหมครับ
ไม่เป็นค่ะ
อ๋อ
ไปคลองนู้นก็สวย
เลี้ยวเยอะๆเลี้ยวเยอะๆพายด้านนั้นก็ได้ถอยอย่างนั้นก็ได้
เรียนแล้วตอนแรกว่ายไม่ได้เลยทำไม่ได้เลย
ไปเลย ไปซับสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ เรามาช้าไปอยากจะกลับแล้ว
โอเค โอเค ไปงั้นไปต่อ เดี๋ยวได้ขึ้นไปเตรียมตัวกลับบ้าน
กลับแล้ว ไม่อยากกลับ
ไหนครับ สนุกไหมคะทริปนี้
สนุกมากสนุกมากค่ะน่ารักมากเลย อยากอยู่ต่อที่นี่น่ารักมากที่นี่สวยมาก คุณจำก็ดี
ค่อยมากันใหม่รอบหลัง อยู่ที่นี่นานๆหน่อยเนาะ
อยู่แบบทำกิจกรรมที่นั่นนู่นนี่นั่นเนาะ
ไปเตรียมกลับบ้านกันดีกว่า บาย